สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวนะครับเปรียบเทียบนะครับกับชุดเครื่องเสียงนะครับที่ใส่ทิปโทกับไม่ใส่ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็ ที่เห็นนะครับนี่ใส่ใส่ใส่นะครับก็หลายคนเนี่ยสงสัยนะพี่อันเขาฟังแบบไม่ใส่ได้หรือเปล่ามันก็ฟังได้นะจ๊ะดังนั้นเดี๋ยวพี่อันจะทำนะครับเป็นแบบว่าใส่เปรียบเทียบกับไม่ใส่นะครับให้คุณเห็นถึงความแตกต่างนะครับและคุณจะได้เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมนะครับคนเขาถึงชอบใส่ทิปโทนะครับเอาไว้ใต้ชุดของเล่นของเขานะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับฟังเพลงกันเลยนะจ๊ะ
ที่อยู่ไกลห่างสักเท่าไร สิ่งหนึ่งที่ยึดใจเราอยู่ ไว้มิให้เราจากกัน คือความห่วงใยที่เธอให้ฉัน คำพูดเหล่านั้น ที่เธอคอยส่งมาให้ฉันได้รับรู้ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่าผ่านมาจากถ้อยคำนั้นผ่านมาจากสายตาฉัน และสิ่งนั้นบอกฉันให้รู้ตลอดมา ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน ที่อยู่ไกลห่างสักเท่าไร สิ่งหนึ่ง ที่ยึดใจเราอยู่ ไว้มิให้เราจากกัน คือความห่วงใยที่เธอให้ฉัน คำพูดเหล่านั้น ที่เธอคอยส่งมาให้ฉันได้รับรู้ ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่าผ่านมาจากถ้อยคำนั้นผ่านมาจากสายตาฉัน และสิ่งนั้นบอกฉันให้รู้ตลอดมา ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกาย วันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ พี่ไปถึง วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแทบพัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ พี่ไปถึง